เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งกันเลยครับ ขั้นแรกเราไปดึง Player ออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ ย้ายไปที่ Android นะครับ หน้านี้ หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่ Gallery ครับ ของผมมันจะขึ้นรูปเสื้อมาเลยนะครับ ต่อไปให้เราทำการกดที่ดินสอนะครับ แล้วเราก็เลือกตัวยิ้มนี้ครับ ปุ่มยิ้ม มันมีสามเมนูนะครับ วาดภาพ สติกเกอร์ ข้อความ ให้เราเลือกสติกเกอร์นะครับ ดูเมนูที่อยู่ล่างสุดนะครับ ให้เราไปที่ตัวนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำการเลือกรูปนะครับ ถ้ารูปที่ไม่ใช่ png นะครับ มันจะมีให้เราวาด ให้เราวาดรูปให้เป็น png ก่อนนะครับ จะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมมันเป็น png อยู่แล้ว ก็วาดเท่านี้พอนะครับ หรือไม่ต้องวาดก็ได้นะครับ ก็นำไปวางนะครับ จากนั้นเราก็กดบันทึกนะครับ รูปที่ได้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่แอปเขียวเลยครับ นี่ครับ ชื่อไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ สังเกตชื่อ แต่ถ้าชื่อไม่เหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนนะครับ ให้เราจำไว้นะครับ ชื่อมันอะ ผมมองว่ามันเป็นเหมือนโค้ดอะ ถ้าเราพิมพ์โค้ดไม่ถูกมันก็ไม่รันให้ใช่ไหม ให้เราจำไว้แค่นี้พอนะครับ ตอนดึงเราก็จำชื่อจำขนาดไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ พอเสร็จขั้นตอนนี้เราก็ไปเปิดที่แอป ที เอ็กซ์ ดี ทู เลยครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ กดเหมือนเดิมเลยครับ มันจะเด้งตัว Player ให้เรา แล้วก็กดปกติเลยครับ แล้วเราก็กดเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ เป็นรูปภาพให้กดตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็กดตัวแรกนะครับ ทำเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูก เลือกตัวที่สองนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ พอลงสีเสร็จเราก็ย้ายกลับเข้าไปที่ Data เหมือนเดิมครับ ย้าย Player กลับเข้า Data นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มเทสกันได้เลยครับ อ่า แล้วมันก็จะติดให้นะครับ ทำตามทุกขั้นตอนนะครับ มันก็จะติดให้มัน อ่ะ มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ รูปมันเล็กไป แนะนำให้เป็นรูปขนาดใหญ่นะครับ ให้แบบว่าเป็นรูปที่ไม่ค่อยมีรายละเอียดเยอะแยะ แบบเส้นทึบ จะลงขาวดำก็ขอให้เป็นเส้นหนาๆเลยนะครับ จะได้สวยๆ อันนี้รายรายละเอียดมันเยอะนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยชัด แต่ก็มองเป็นรูปร่างได้อยู่ครับ ขั้นตอนแรกอะเราอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ให้เราค่อยๆทำไปทีละวิธี สิ่งที่ต้องจำก็คือเราต้องจำโค้ดโค้ดเสื้อมันอะก่อนดึงมาด้วย แล้วก็จำขนาดรูปภาพมันด้วยนะครับ ปกติมันก็จะประมาณสองห้า สองห้าหกอะ สองห้าหกคูณสองห้าหก เราจำแค่นี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เขียนไว้นะครับ ถ้าเกิดเราพิมพ์ผิดไปสักตัวหนึ่งอะมันก็จะไม่รันให้เรา อย่างสมมติว่าถ้าผมพิมพ์โค้ดผิดอะ เสื้อตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อขาวล้วนเลย เหมือนต้นฉบับ แต่ถ้าพิมพ์โค้ดถูกมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ รูปภาพเลือกได้หมดนะครับ รูปภาพเลือกได้หมด แล้วก็ แค่เราเลือกรูปภาพมาแล้วก็ทำไฟล์มันให้เป็น png วิธีแรกกับวิธีที่สองนะครับ มันจะต่าง วิธีแรกอ่ะมันจะใช้แค่รูปสำเนานะครับ มันไม่ได้ไปแก้รูปต้นฉบับ วิธีที่สองคือการแก้รูปต้นฉบับเลย หมายถึงว่าไอ้รูปต้นฉบับก็คือไอ้เสื้อที่เราดึงมาไฟล์ที่เราดึงมาจากตัวเกมอ่ะนั่นแหละครับ ผมเรียกว่ารูปต้นฉบับนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากดึงหลายรอบก็ให้ทำเป็นวิธีที่หนึ่งดีกว่านะครับ เพิ่มเติมนะครับ วิธีที่สองผมทำใน Samsung Galaxy จำพวก Series A นะครับ ทำให้เพื่อนๆที่ใช้โทรศัพท์รุ่นเดียวกันดูนะครับ ส่วนวิธีแรกอ่ะสามารถทำได้ทุกรุ่นนะครับ ค่อยๆดูค่อยๆทำแล้วก็ทำไปทีละเรื่อยๆนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ